สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงคนโสดของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยครับ ขอพลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ดวงคนโสดนะ อ่า พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ Page of Pentacles เป็นพลังงานของเด็กถือเหรียญ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นมองถึงอนาคตการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ มีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นพลังงานแห่งความมุ่งมั่น เป็นพลังงานแห่งความตั้งใจ เป็นพลังงานแห่งคนขยันนะครับ อ่า มีพลังงานของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส เป็นการที่จะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง อยู่ในแบบของคุณ คุณเป็นคนที่ มีความสุขที่อยู่กับตัวเองช่วงนี้อยู่ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ แปด ถ้วยเป็นพลังงานแห่งความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ การเดินออกมาจากความรู้สึกที่ผิดหวัง ความรู้สึกที่เสียใจนะ มีพลังงานของ Strength เป็นพลังงานแห่งความเข้มแข็ง เป็นพลังงานแห่งความแกร่ง เป็นพลังงานแห่งอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแล้วอะ ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่คุณดูแลเขา เอาใจใส่เขาในวันเวลาที่คุณเดินออกมา ในวันเวลาที่คุณกลับมาโฟกัสอยู่ในแบบของคุณ อยู่ในบัลลังก์ของคุณ The World เป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้ เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆของคุณอยู่ก็ได้นะครับ โอกาส อ่า อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Hanged Man มันเหมือนอดีตที่ผ่านมา มันเหมือนติดแงก มันเหมือนไปต่อไม่ได้ ยังเอาใครออกจากความรู้สึก ยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของแปดดาบ เป็นพลังงานแห่งการความอึดอัด การความกดดัน เอามีคนที่เอาปัญหาเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกว่ามันอึดอัดในความรู้สึกนะครับ ในความคิดของคุณมีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของ คนที่เด็ดเดี่ยวและฝ่าฟันต่ออุปสรรค เหนื่อยกับความพยายาม เหนื่อยกับความทุ่มเทให้กับใครสักคนมาเยอะละ ในสิ่งที่คุณเคยให้โอกาสใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณจะเด็ดเดี่ยวอยู่ อยู่ ในแบบของคุณ คุณจะเด็ดเดี่ยวขึ้น คุณจะพร้อมที่จะตัด ใครออกจากความรู้สึกก็ได้นะครับ มีพลังงานของการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ เป็นพลังงานของสองไม้เท้า การมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ การมองการขยับขยายไปข้างหน้าของคุณ มีพลังงานใต้สำรับเป็นพลังงานของ แปดเหรียญนะครับ การที่ทุ่มเทการเอาใจใส่การทำในสิ่งที่คุณอยากทำอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของอันนี้คือโซวิลโลนะครับ เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนนะครับอ่ามีพลังงานนี้นะอ่าเป็นพลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของเด็กถือเหรียญ การกลับมาโฟกัสในเรื่องของตัวเองเริ่มต้นใหม่หรือกับสิ่งที่ผ่านมาเดินออกจากความรู้สึกที่ผิดหวัง ความรู้สึกที่เสียใจ ความรู้สึกที่ไม่เติมเต็มซึ่งกันและกัน คุณเดินออกมาแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการความอึดอัด คุณจะกลับมาเข้มแข็งขึ้น หลุดออกมาในวันที่คุณเคยเสียสละให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะอ่าคุณจะมุ่งมั่นทำงานของคุณก็ได้นะ มีพลังงานของ King of Wands นะครับ มีพลังงานแห่งความมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ มองถึงอนาคตการวางแผนของคุณในสิ่งต่างๆที่คุณทำ มันจะได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับ อ่า ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ มีพลังงานของหกไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เป็นพลังงานแห่งการเดินออกมา การเดินจากลาออกมาก็ได้นะครับ การ move ไปข้างหน้าของคุณ การเดินไปข้างหน้าสู่เส้นทางของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Page of Wands เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆของคุณก็ได้นะครับ อ่า นี่มีพลังงานของเก้าถ้วยเป็นพลังงานความไม่เติมเต็มความเจ้าชู้ของคนคนหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า มีพลังงานของสามเหรียญ มีพลังงานแห่งการพูดการคุยการปรับความเข้าใจกันนะ อ่า จะมีคนที่อยากที่จะกลับมาพูด อยากที่จะกลับมาคุย เป็นมีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของราชินีถือไม้เท้า เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ เป็นพลังงานของคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นพลังงานของคนที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง เด็ดเดี่ยวในความพยายาม มันเหนื่อยกับความพยายามเหนื่อยกับความทุ่มเทที่คุณผ่านมาแล้วก็ได้นะครับ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่เติมเต็มในความรู้สึกในความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะ อ่า คุณอยากที่จะได้คู่คนที่เข้ามาเหมือนเป็นพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานของคนที่เริ่มต้นความรักใหม่ๆก็ได้นะ หรือเป็นคนที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีความเจ้าชู้อยู่ตอนนี้เอามือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานสามถ้วย เป็นพลังงานของเอามือที่สามเข้ามาแทรกในความรักในความสัมพันธ์ทำให้มันรู้สึกว่าตอนเนี้ยคุณเดินออกมาจากความรู้สึกที่มันเศร้าความรู้สึกที่มันเสียใจความรู้สึกที่มันผิดผิดหวังเดินสู่เส้นทางของคุณสู่อนาคตของคุณมีพลังงานของหนึ่งถ้วยเป็นพลังงานของการเริ่มต้นความรักการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่คุณอยากที่จะได้คนที่มาเติมเต็มในหัวใจมาเติมเต็มในความรู้สึกเป็นคู่กันมีพลังงานแห่งการเริ่มต้นนะครับมีพลังงานไพ่คู่เข้ามาเป็นพลังงานของ King of Wands กับ ราชินีถือไม้เท้านะอ่าเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นคนที่เข้ามาเริ่มต้นอาจจะเป็นคนที่ มีความคิดคล้ายๆกันมีความมุ่งมั่นเหมือนกันมีความเอาใจใส่มีความทุ่มเทคล้ายๆกันนะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะอ่ามีพลังงานนี้เข้ามานะ มีพลังงานของสองเหรียญนะครับมีพลังงานแห่งความพยายามและความพยายามที่ประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์ความพยายามที่ทุ่มเทให้แก่กันและกันเอาใจใส่ทุ่มเทเท่าไหร่ก็เหมือนไม่เติมเต็มในวันเวลาที่คุณทุ่มเทในความคิดของคุณคุณจะเข้มแข็งขึ้น Queen of Swords คุณจะอยู่ในแบบของ อยู่อยู่ในบัลลังก์ของคุณก็ได้นะครับเพราะมีพลังงานของ The Empress คุณเป็นคนที่ดูแลและเอาใจใส่คนที่คุณรักดีมากๆนะทุ่มเทเท่าไหร่ไม่เติมเต็มคุณพร้อมที่จะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้เพราะมีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของคนที่เคยให้โอกาสแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งทำผิดไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งคุณจะเด็ดเดี่ยวและชัดเจนกับตัวเองขึ้นนะครับมีพลังงานของ ห้าเหรียญเป็นพลังงานของความเศร้า เป็นพลังงานของสี่เหรียญนะครับการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ดูแลหัวใจของตัวเองรักตัวเองมากขึ้นก็ได้นะอ่า นี่เข้ามาสามไม้เท้ามองถึงอนาคตของคุณไปข้างหน้ามีพลังงานของ Judgment เป็นพลังงานของคนที่ หลุดเป็นผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรมหลุดออกจากการกระทำผลแห่งการกระทำ เดินหน้าสู่เส้นทางของคุณแล้วก็ได้นะครับมีพลังงานของการกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆของตัวของคุณในการเวลาที่คุณทุ่มเทในวันเวลาที่คุณให้ให้กับใครสักคนหนึ่งอะ ปกป้องใครสักคนหนึ่งอะแต่มันเหมือนคุณทุ่มเทให้กับเขาอยู่ฝ่ายเดียวรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวทำเพื่อเขาอยู่ฝ่ายเดียวกลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่คุณทุ่มเทให้กับเขาในวันเวลาที่คุณ ทำสิ่งดีๆให้เขาเป็นพลังงานไพ่พระเข้ามานะครับเป็นพลังงานแห่งการอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังงานไพ่พระมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาชาวธาตุไฟอยู่นะครับเป็นพลังงานของการอธิษฐานขอพรหรือจะไปสวดมนต์ไหว้พระ ในสิ่งที่คุณ นั่งสมาธิอ่าการอธิษฐานขอพรเนี่ยจะนำทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางสิ่งดีๆมาหาคุณนะครับอ่า เก้าเหรียญเป็นพลังงานของคนที่กลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง อยู่ในแบบของคุณอยู่ในมุมของคุณโสดสวยรวยหล่อของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอ่า ขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบันนะครับ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นมีพลังงานแห่งการหลุดออกมาเรียนรู้อะไรบางอย่างในความคิดมีพลังงานแห่งความประสบความสำเร็จมีพลังงานของคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็มีนะครับอ่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุดินกันพฤษภมังกรสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับอ่า แล้วก็มีคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึก แล้วก็มี การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเองนะครับ มีพลังงานของสองถ้วย เป็นพลังงานของ คนที่จะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึก ต่างฝ่ายต่างหยิบยื่น ความรักที่ดีให้แก่กันและกันนะครับ มีพลังงานของสองถ้วยเข้ามา มีพลังงานแห่งการเริ่มต้น Eight of Wands เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น เริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ เริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นสิ่งใหม่ในตัวของคุณ มีพลังงานของ The Sun เป็นพลังงานของความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จ ชาวธาตุไฟ ในสิ่งที่คุณหวังไว้ ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ในสิ่งที่คุณลงมือทำนะครับ แปดเหรียญ ในสิ่งที่คุณลงมือทำ ในสิ่งที่คุณ ทุ่มเทกับมันจริงๆ เพราะคุณเป็นคนที่เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วครับ ชาวธาตุไฟ มีพลังงานของคิงไม้เท้า เป็นพลังงานของคนที่ขยันตั้งใจในทำในสิ่ง มุมานะในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ในสิ่งที่คุณหวังไว้ ในสิ่งที่คุณฝันไว้ มีพลังงานนี้เข้ามาเป็นพลังงาน The Sun จะมีความประสบความสำเร็จและ มีความสุขนะครับ อ่า หรือคนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีเป็นคนที่มีรูปโปรไฟล์ดี มีคนที่ มี มีความสุขนะ อ่า มีความสุขที่ จะมาเข้ามาเป็นพลังงานของสิบเหรียญนะครับ เป็นพลังงานแห่งการที่จะมองถึงอนาคตร่วมกันสิบเหรียญ มองถึงอนาคตร่วมกัน มองถึงความเอาใจใส่ พูดถึงเรื่องอนาคต อ่า จะมีคนที่เข้าจะมาเข้ามาพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกัน มีพลังงานของ หกเหรียญ การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน เป็นผู้คนที่ทุ่มเทให้แก่กันและกัน เป็นคนที่เอาใจใส่ เป็นคนที่มองถึงความพยายามของเขา มองถึงความเอาใจใส่ ที่เขามอบให้แก่กันและกันมานะครับ Queen of Swords อ่า เป็นพลังงานของความเด็ดเดี่ยว เป็นพลังงานของความเข้มแข็ง เป็นพลังงานของความ ต้องการคนที่จะชัดเจนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นความสุขสำหรับกันและกัน ฝ่าฟันไปด้วยกัน เพราะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย คุณเคยพยายาม คุณเคยทุ่มเทให้กับใครละ ในวันเวลาที่คุณเดินจากมา ในวันเวลาที่คุณเดินออกมา คุณจะพบเจอคนที่ใช่นะครับ เพราะมีพลังงานสองถ้วย มีพลังงานแห่งการเริ่มต้น อนาคตไปด้วยกัน The Chari The Chariot เป็นชาวกรกฎลัคนากรกฎก็ได้นะครับ The Chariot อาจจะเป็นการที่ ทุ่มเทฝ่าฟัน อดทนกันและกันนะครับ มีพลังงานของสองดาบเป็นพลังงานแห่งการลังเลยังลังเลในความรักในความสัมพันธ์ หรือที่ผ่านมาอาจจะมีคนที่ปิดกั้นบล็อกมีกำแพงกันไปแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Pentacles กลับมาดูอยู่ในแบบของคุณอยู่ในมุมของคุณ กลับมาดูแลหัวใจของคุณ กลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ มีมีไพ่นี้เข้ามาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่อยู่ในบัลลังก์คุณนิ่งขึ้นเงียบขึ้นโฟกัสถึงสิ่งต่างๆความสุขของคุณซะมากกว่าช่วงนี้ก็ได้รอคนที่เข้ามาเติมเต็มรอคนที่เข้ามาเติมเต็มในความรักในหัวใจของกันและกันนะมีพลังงานของ The Empress เป็นคนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เข้ามาดูแลเอาใจใส่คอย take care คอย เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของ The Hermit เป็นพลังงาน แห่งการกลับมาคิดกลับมาทบทวนหรือตอนนี้ชาวธาตุไฟอยู่เป็นโสดก่อน ช่วงนี้อยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของ The Magician เป็นพลังงานของคนเก่งคนมีความสามารถคนที่หาความรู้ให้กับตัวเองดวงดวงตอนนี้ท่านมี The Magician เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับเป็นคนที่ หาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอในการเรียนรู้ สิ่งต่างๆของคุณ คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ไวและก็เป็นคนที่มุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณหวังไว้ในสิ่งที่คุณฝันไว้ มันจะ มีความประสบความสำเร็จนะโอกาสและความประสบความสำเร็จเป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จมันจะเป็นการค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ อ่า กันและกันนะครับอ่าถ้าถามเรื่องความรักจะเป็นการที่ค่อยเรียนรู้และพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์กันและกันจะมีคนที่เข้ามาพูดคุยสามเหรียญคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันและกันมีพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของคนเก่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความคิดคล้ายๆกันเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมองถึงเรื่องอนาคตมองถึงความฝันของเขามองถึงความหวังของเขา เป็นการที่จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันด้วยนะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะมีพลังงานของ The Lover เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นความรัก จะเข้ามาอยู่ในห้วงแห่งความรักพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์กันและกันนะครับอ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันบ้างนะ ขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ เป็นพลังงานของสี่ถ้วยเป็นพลังงานของความเบื่อเบื่อกับสิ่งที่ผ่านมาอยู่หรือเปล่าเบื่อกับสิ่งที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งแล้ว ไม่เห็นคุณเห็นค่าก็ได้นะครับเบื่อกับคนเก่าๆหรือเปล่าคนเดิมๆยังที่อยากที่จะติดต่อกลับมาอยู่นะ มีพลังงานของคนหกถ้วยเนี่ย คนเก่าๆคนเดิมๆอยากที่จะกลับมาขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะกลับมาขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของเดทจบพ่อไม่ไม่ไม่ก็ได้นะครับ มีพลังงานของคนเก่าๆคนเดิมๆ The Star ความสุขกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองอยู่ในแบบของคุณ อยู่ในความสุขที่อยู่กับตัวเองมากกว่าก็ได้นะครับชาวธาตุ หรือจะเป็นคนที่เข้ามาตอนนี้อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับความรู้สึกที่ เคยเดินจากใครมาก็ได้นะอ่าเป็นคนคน อ่าแต่มีพลังงานของคนเก่าๆนะอยากที่จะกลับมาขอโอกาสอยากที่จะกลับมาขอคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานของ King of Cup เป็นพลังงานแห่งการที่อยากที่จะกลับมาถือถือหัวใจกันไว้อีก กลับมาถือความรู้สึก เป็น Knight Knight of Cup นะครับ เป็นพลังงานของอัศวินถือ ถ้วย เป็นพลังงานแห่งกัลยาณมิตรจะเข้ามาเติมเต็มในความในหัวใจกันและกัน จะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะครับ จะมีคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึก หรือคนเก่าๆเนี่ยอยากที่จะกลับมาขอโอกาส อยากที่จะกลับมาขอคืนดี อยากที่จะกลับมาง้ออะไรกันบางอย่าง เพราะคุณคือคนที่ ดีสำหรับเขา คือคนที่เคยทุ่มเทให้กับเขา คนที่เอาใจใส่ให้แก่กันและกัน แต่มีพลังงานของความเบื่อเบื่ออยู่นะ อ่า มีพลังงานของ The World การเรียนรู้ คุณก็เคยเรียนรู้กับเขามาแล้ว The World เป็นพลังงานไพ่ major ใบสุดท้าย เป็นพลังงานแห่งการเรียนรู้ เป็นพลังงานแห่งการ เรียนรู้กันและกันมา คุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่เอาใจใส่คนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ เคยจบเคยเลิกลากันมานะครับ The Emperor ชาวเมษชาวธาตุไฟ คุณจะกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองทำมากกว่าอยู่ในบัลลังก์คุณ คนเก่าๆอ่ะถ้าเข้ามาไม่ชัดเจนยังมีความรู้สึกว่าไม่ได้ชัดเจน คุณก็ พร้อมที่จะตัดแล้วก็ได้นะ เพราะมีพลังงานไพ่แห่งความคิดเป็นพลังงานของ Queen of Swords นะครับ อ่า มีพลังงานของ เก้าเหรียญเป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง มีความสุขที่อยู่กับตัวเอง มีความสุขที่อยู่ในแบบของคุณ คนเก่าๆก็จะเข้ามานะ คนใหม่ก็มีจะเข้ามาเหมือนกันนะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แต่คุณจะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเอง ความสุขของตัวเองซะมากกว่าช่วงนี้นะ อยู่ในแบบของคุณนะ อ่า ครับ Strength คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่ เคยทำทุกๆอย่าง เพื่อคนคนหนึ่งมาก ถ้าคุณรักใครแล้วอะมีพลังงานไพ่เนี้ย คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้ให้ทุกๆอย่าง เอาใจใส่ทุกๆอย่างนะครับ อ่า ห้าเหรียญ แต่มันเหมือน วันเวลาที่คุณทุ่มเท วันเวลาที่คุณให้ใจเขาไป วันเวลาที่คุณทำทุกๆอย่างมันเหมือน ความรู้สึกมันช่างเหน็บหนาว ในสิ่งที่คุณไม่ได้รับกลับคืนมา ในวันเวลาที่คุณเดินจากมานะ เหน็บหนาวในหัวใจ เหน็บหนาวในความรู้สึก มันเหมือนเป็นผู้ให้และไม่ได้รับพอๆกัน มันเหมือนเอาใจใส่เขาอยู่ฝ่ายเดียว รักอยู่ฝ่ายเดียว จากการที่คุณเดินออกมาแล้ว คุณจะเด็ดเดี่ยวกับตัวเอง มองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ King of Wands มองถึงอนาคตการงานของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้ การทุ่มเทงาน ของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อ่า ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำ เป็นพลังงานของเด็กถือดาบเป็นพลังงานแห่งการแอบสืบแอบส่อง อยู่นะครับ มีคนที่แอบสืบแอบส่องกันอยู่ มีพลังงานของ Queen of Wands อยากที่จะได้คนที่เข้ามาเติมเต็มเนี่ยเป็นคู่กัน เป็นคนที่ขยันเหมือนกัน เป็นคนที่ตั้งใจ เป็นคนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันนะครับ มีพลังงานแห่งการมองถึงอนาคต Knight of Pentacles เป็นการที่วางแผนถึงอนาคตต่างๆ คนที่จะเข้ามาต้องมีความชัดเจน ต้องมีความที่ ดูแลซึ่งกันและกันนะ อ่า มีพลังงานแห่งสี่เหรียญกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีพลังงานแห่ง Judgment การหลุดพ้นการ ตื่นรู้ หรือพรหมลิขิตโชคชะตานำทาง คนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ คนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มในความรู้สึก คนที่ใช่จะเข้ามาเหมือนเป็นคู่กันและกัน เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เริ่มต้นสิ่งดีๆไปด้วยกันนะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ อ่า มีพลังงานของ Judgment Justice ความยุติธรรม ความยุติธรรมที่จะเข้ามานะ อ่า เป็นสัญญาจากอดีตชาติก็ได้นะ Judgment กับ Justice เป็นสัญญาจากอดีตชาติทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน พรหมลิขิตโชคชะตาขีดไว้ ทำให้เราได้พบกัน ได้เจอกัน ได้มาเป็นคู่กันนะครับ มีพลังงานของ หกไม้เท้าเป็นพลังงานของไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ มันจะเป็นการที่ค่อยๆพัฒนา เป็นการที่ค่อยๆเรียนรู้ เพราะคุณเคยผิดหวัง เพราะคุณเคยเสียใจ The Tower เพราะคุณเคยเสียใจ เคยผิดหวังมา มันจะเป็นการที่ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆพัฒนาซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของ The Sun ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง Queen of Swords สิ่งต่างๆเนี่ย มันจะเด็ดเดี่ยวขึ้น มันจะมองถึงอนาคต มันจะมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณ นะครับ ในความพยายาม ในความทุ่มเท ในการฝ่าฟันต่ออุปสรรค คุณสามารถฝ่าฟันได้นะครับ มีความสำเร็จ The Sun ความสุข ความสมหวัง อนาคต การ พัฒนาค่อยๆเป็นค่อยๆไป หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ